ทำไมผู้ชายคือแฟนหนูเนี่ยทำไมถึงชอบให้เราใช้ปาก ก็คือใช้ให้เราเนี่ย oral sex ให้เขา ผู้ชายชอบแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าคะ ไม่ได้บอกมาด้วยว่าตัวเอง happy หรือเปล่านะคะ
ถ้ามองที่ตัวเองก่อน
ค่ะ
มองที่ตัวเราเองก่อน ก็สมมุติถ้าเรามองเป็นสรีระตัวเอง ผู้หญิงบางคนก็อาจจะชอบให้ผู้ชายทำออรัลคือใช้ปากให้
อืม
บางคนก็คือชอบให้ใช้นิ้ว
ค่ะ
บางคนก็ชอบการสอดใส่เป็นพิเศษ เพราะว่าระบบประสาทสัมผัสแต่ละคนเนี่ยไม่ไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ไม่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยข้อดีก็คือแฟนเราอะบอกเราว่าเขาชอบให้เราทำอะไรให้
อา
แต่ถ้าเราไม่ชอบก็คงต้องเปิดอกคุยกับแฟนว่าที่ไม่ชอบอะเพราะอะไร
อืม ๆค่ะ
หายใจไม่ออก มันจะอ้วกหรืออะไรยังไงก็พวกอย่างเงี้ยมันจะต้องคุยกันหรือว่าสื่อสารกันนะคะ แต่ว่าเคยมีคนที่เขาทำเป็นงานวิจัยของพวกบริษัทถุงยางอนามัยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เขาก็จะมีสรุปออกมาว่าจริงๆผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะชอบให้มีการสัมผัสแบบอื่นนอกจากแค่การสอดใส่ ซึ่งการทำ oral sex หรือว่าการใช้ปากให้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พวกผู้ชายเขาก็รู้สึกว่าเพลิดเพลินดี
อ๋อ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนค่ะ
ค่ะ
มันก็มีความแตกต่างไปในแต่ละคู่นะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร